ไฟ สีฟ้า สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆครับก็จบครับคันนี้ ทดสอบเรียบร้อยครับ ยกสปริงขึ้นล้อหน้าเรียบร้อยครับนี่พามาชมไฟครับ ไฟรอบกระโปรงรถเลยอย่างเท่เลยครับ ข้างล่างก็เป็นสีเขียวครับ ใต้ท้อง สีชมพูอะ ไฟ เอาเป็นสีชมพูครับ โอ้แล้ววิ่งกลางคืนนี่ สวย อ๋อข้างหลัง <laughs> ข้างหลังไม่ได้เปิดหรือเปล่าเปิดแต่ไฟใต้ท้อง นี่ครับ นี่ก็สีชมพูตัวนี้สีเหลือง มันเป็นสีฟ้า สีฟ้า โอ้สวยครับ นี่ฮะแตรลม แซ่บ แตรหน่อย บีบแตรหน่อย บีบแตรลมหน่อย เดี๋ยวจะบีบแตรลมให้ฟัง อยู่ตรงคอเลยใช่ไหม นี่ตกใจเลย พอแล้วโอ้ดัง แสบหูเลย มีแตรลมข้างบนแล้วก็มีแตรตรงเครื่องนั้นด้วยครับ ถังลมครับ ถังลมก็แบบเติมอะ ก็มีเกให้ดูด้วยนี่เติมลมอันนี้เต็มแล้วเติมไม่เต็มแล้ว ดู ล้างเรียบร้อยครับ ก็เดี๋ยวจะส่งลูกค้าแล้ว ปิดไฟก่อน โอเคครับนี่แจ๋ว สวยครับสวย สวยสวยสวย ก็ได้ไปส่งคืนนี้ครับ นี่ครับ ออกมาข้างนอกอย่างเท่เลย เอาครับประมาณนี้เพราะว่าเขาก็ทดสอบเรียบร้อยแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับ มังมี เฮงเฮงรวยๆครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ